มื้อนี้ เมนูจากเชฟ แม่สำรวยครับ เอาภาคน้ำได้ไหมล่ะ
เชฟกระทะเหล็ก
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
ลาบหมูแบบบ้านๆ
อันนี้เฮ็ดหยัง
ขั้น ขั้นตอนคือคั่วก่อนให้มันสุกก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ว่า เออ แม่นแม่นแม่น บอกเขากด subscribe แล้วได้ไหมล่ะเนาะ
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้แหน่
สับเบิดกอเลยบ่
สับเบิดก่อเลย แล้วตัวเดียวก็ตัวเดียวช่วยก็ได้
เอาไว้กำไรสองต่อเลย
เออ คั่วให้มันสุก แล้วก็เอาออกดับไฟแล้วก็ให้มันเย็นสักหน่อยค่อยใส่หอมใส่เครื่อง
ขั้นตอนการคั่วครับดูครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ
นี่ไง นี่ไง
อ่าเอาพอ
ระหว่างรอให้มันเย็น เราก็มาแกะหอมไปล้าง
อืม
เอามีดเล็กๆก่อนมีดใหญ่ไม่ได้
คือบ่เว้าลาว
อืมทั้งไทยทั้งลาวปนกันเลยล่ะ
ห่วย จังอีสานพาสวบพาแซ่บ
อยู่ไทยโดนแล้ว
โยยงเทียบโดนก็เลยเว้าไทย
เออ
ห่วย
อยู่ไทยโดน
ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง
ทีนี้ก็แกะหอมไปล้างก่อน
กดซับตะไคร้ให้เพิ่นแหน่เด้อครับ
ขั้นตอนต่อไปคือแกะหอม
ปาดหอมบักหลายวะ
เอาออกมาซื้อๆขันไปเปิดอีก
ดูครับ สัดๆครับ
เอาออกมาเฉยๆขี้เกียจเปิดบ่อยตู้เย็น
อ่า หอมสดๆครับพี่น้อง
ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาหอมแดงมาแกะ หาหอมแดงก่อน นี่คือขั้นตอนต่อไปแกะหอมแดง
เรียกกระทะเล็กบ่นี่เรียกกระทะอีหยัง
อัน เออ กระทะโคลชิน
บ่เอ้ย กระทะแบบ เชฟรอนเลยตัวนี้
ขั้นตอนต่อไปหอมแดง
อ่าซอยหอมแดงครับพี่น้อง
หอมแดงหอมหัว
ลาบหมูเด้อครับนี่บ่อนเป็ดเด้อครับ
เออบอนป่า
อืม
นี่คือหอมแดง
คือบ่โยนมีดไอ้ซอยๆคือเขา
พวกมันเซฟมันกระทะเล็กเด้นี่เซฟกระทะเล็ก
โอ้นี่กระทะโซลิซิ่ง
เออ
<laughs>
อันนั้นเซฟกระทะเล็ก
นี่นะครับ เชฟแม่สำรวยครับ เมนู บ้านๆมื้อนี้
ลาบหมูใส่หอมลงไป โอ้ลืมเอาใบมะกรูดมาซอยสักหน่อย
เสียบหน้าใดว่าคือเริ่มมาเอาย่างไปเอาเสียบ
ใบมะกรูดเราห่อไว้อยู่
ใบมะกรูดต้องซอยคือซ่าอันบ่
อืม
น้อยๆ
น้อย
<laughs> นั่นล่ะ นั่นล่ะเอาละครับดูการซอยซาครับ ว่าโอ้ ซาอย่างมาตอนใหญ่เถอะ
อืม กลัวมันโดนมือ หอมทุกอย่างรวมกันในนี้หมด
อันนี้
มีทั้งหอม
หอมร่วมบ่
หอมร่วม
บาดโอ้ร่วม
มีทั้งหอมเปรย์
อ่า
สะระแหน่เอ้ย
อ่า แม่นบ่
เออหอมป้อมผักชี
อืม
แล้วก็หอมต้น
ต้นหอม
เออต้นหอมหอมต้นอันเดียวกันนะ
บัว ต้นหอมเป็นดีเจได้เหรอ
ขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่น ก็เรียบร้อยแล้ว เนี่ย
ว้า
ทำกับ ทำกับข้าวแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อแซ่บหลาย
ปลาแดกใส่อยู่บ่ปลาแดกอ่ะ
บ่ใส่
บ่
ลาบหมูใส่แต่น้ำปลา
<laughs> วานใส่ปลาแดก
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพริกป่นไผมักเผ็ดก็ใส่ได้หลายโลด
อืมแม่น
ไผมักบ่เผ็ดก็ใส่นิดเดียว
ผงชูรสใส่แล้วบ่ผงชูรส
ใส่แล้วผงชูรสน่ะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายก็ยังว่าก็ยังว่า
อ่าอ้าวเบิ่งหน้าตาครับ
อ่าเนี่ย
ปาดโอ้
อ่า
กระทะโคลิคิงเซฟกระทะโคลิคิงคักแล้ววะ
อ่า ซิมก่อนเด้อครับเด้อว่าสิเป็นจั่งใดจั่งใด
อ่า อ้าวอ้าวเว้าเว้าจบคลิปแม่บัดนี้ สิปิดคลิปแล้ว
แซ่บแล้วครับแซ่บ
อ่าเยี่ยมเยี่ยม
อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้วตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ
อ่า